สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเคล็ดไม่ลับคลับสุขภาพกันอีกเช่นเคยนะคะแล้ววันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักสมุนไพรนะคะที่ช่วยบำรุงคนธาตุร้อนกันค่ะและตอนนี้นะคะส้มอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรวิเชียร ลีลาวัชรมาศอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูก
อยากจะเรียนถามอาจารย์นะคะว่าคนธาตุร้อนเองเนี่ยควรที่จะเลือกทานหรือว่าควรที่จะไม่ทานสมุนไพรอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับก็สำหรับคนธาตุร้อนนะครับเราต้องมาดูสาเหตุก่อน
อืม
ว่าทำไมเขาถึงเรียกเขาเป็นธาตุร้อนอันแรกเลยนะครับก็คือเขาร้อนใน
ค่ะ ค่ะ
คนเราบอกว่าร้อนในร้อนในมีแผลในปากพวกนี้เนื่องจากว่าเขามีความร้อนในร่างกายสูงเกินไป
ค่ะ
ครับ
อืม
อันที่สองนี่ก็ตัวมือเท้าร้อนนะครับร้อนโดย
ค่ะ
ไม่ได้ทราบสาเหตุนะครับอันที่สามนี่ก็ผิวหนังจะแห้ง
อืม ค่ะ
ปากแห้งนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุจากการเกิดธาตุร้อน
ค่ะ
อันที่สี่ก็คือร้อนแบบไม่มีเหงื่อ แต่รู้สึกเอ๊ะทำไมมันร้อนจังแต่เหงื่อไม่ออกเลยอ่า
ค่ะ เหมือนเป็นไออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืม
ครับอันนี้ อาการที่ห้าก็คือ มีเลือดกำเดาไหลนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่คนธาตุร้อนแต่นี้ก่อนที่เราจะไปดูพวกธาตุร้อนเรามารู้จักธาตุทั้งสี่
ค่ะ
ของคนไทยเรานะครับ
ค่ะ
เรามีธาตุไฟนะครับธาตุไฟนี้ก็จะแบ่งเป็นราศีอีก
ค่ะ
ราศีเมษนะครับราศีสิงห์ราศีธนูอันที่สองก็เป็นธาตุลม ธาตุลมก็จะมีสามราศีด้วยกันราศีเมถุนนะครับราศีตุล
ค่ะ ค่ะ
ราศีกุมอันที่สามเป็นธาตุน้ำ
ค่ะ
ธาตุน้ำนี่ก็ราศีกรกฎ นะครับราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะครับ
อืม
สุดท้ายคือธาตุดินนะครับธาตุดินก็จะมีราศีพฤษภะ นะครับราศีกัน แล้วก็ราศีมังกรเพราะนั้นเราก็ต้องดูว่าเราธาตุอะไรนะครับแล้วก็ควรดูแลว่าต้องทานอาหารอะไรตามธาตุตัวเองนะครับนี่เขาถึงเรียกว่าทานอาหารตามธาตุทีนี้บอกว่าเอ๊ะแล้วคนธาตุร้อนจะทานอาหารอะไรได้บ้างหรือสมุนไพรอะไรที่จะมาช่วย
ค่ะ อืม
นะครับวันนี้ก็ลิส ได้ไปค้นสมุนไพรมาทั้งหมด สิบสี่ชนิดด้วยกันนะครับ
ค่ะ
อันแรกเลยก็เป็นมะขามป้อม
อืม
มะขามป้อมนี่ช่วยได้นะเรื่องการระบายระบายความร้อนนะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็เป็นพวกสมอไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดอกเก๊กฮวยนะครับเก๊กฮวยนี่ก็ช่วย
อืม
ลดความร้อน อันที่สี่ก็ใบบัวบก
ค่ะ
ใบบัวบกนี้เราเห็นทั่วๆไปนะในน้ำอย่างนี้
ใช่แก้ร้อนในอะไรอย่างงี้นะคะ
แก้ร้อนใน
<chuckles>
อันที่ห้าก็เป็นเตยหอม
ค่ะอืม
พวกบางใบเตยอะไรพวกนี้นะครับอันที่หกก็คือพวกลูกหม่อน ลูกหม่อนนี่ก็ทานแล้วก็จะเย็นนะครับ
ค่ะ
อันที่เจ็ดจะเป็นของจีนเขาหล่อฮังกล้วยเขาหมายถึงผลไม้อรหันต์
อืม
หลัวหลัวฮั่นกัวนะครับหลัวฮั่นแปลว่าอรหันต์
ค่ะ
ในภาษาจีนนะครับเพราะฉะนั้นจะหวานแบบธรรมชาติอันที่แปดนี่ก็มะนาว
อืม
ดีที่สุดเลยมะนาวนี่แก้ร้อนกระดับกระหายได้นะครับมะนาวอันที่เก้าก็พวกใบยะนาง
ค่ะ อืม
สมุนไพรใบยะนางของไทยเรา อันที่สิบก็เป็นพวกเห็ดหูหนูขาวนะครับเห็ดหูหนูขาวแล้วก็สิบเอ็ดก็ดอกอัญชันนะครับดอกอัญชันนี่ก็ช่วยได้
ค่ะ อืม
สิบสอง สิบสามนี่จะเป็นของจีนเขาละ
ค่ะ
เรารู้จักเม็ด เกากี้
อืม
เกากี้แต่ตอนนี้มีชื่อ
ใช้ทำ ค่ะ
โกจิเบอรี่อันที่สิบสามก็คือเห็ดหลินจือสกัด
ค่ะ
เห็ดหลินจือสกัดนี่ก็เป็นสมุนไพรที่ทำให้ เกิดธาตุโรคความเย็นนะครับเพราะก็ทานได้สำหรับคนที่ธาตุร้อน
อืม ค่ะ
ตัวสุดท้ายเลยก็เป็นชะเอมเทศ นะตัวสุดท้ายของสมุนไพรที่จะช่วยในเรื่องของคนที่ธาตุร้อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ยังไงอาจารย์ก็ว่าสรุปแล้วเนี่ยคนที่ธาตุร้อนน่าจะต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ
อืม
นะครับดื่มน้ำให้เพียงพอซึ่งการดื่มน้ำที่เพียงพอเราก็เคยพูดกันมาหลายครั้งเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่รู้ส้มจำได้ไหมว่าวันหนึ่งเราจะต้องดื่มน้ำตามน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมคูณด้วย
ตามน้ำหนักตัวใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ สามสิบ โอเคแต่ค่ะ
<laughs> สามสิบนะครับคูณด้วยสามสิบ
ค่ะ
ก็จะเป็นปริมาณปริมาตรน้ำที่เราจะต้องดื่มในแต่ละวันนะครับ
อืม อืม
เพราะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการดูแลด้วยสมุนไพร
ค่ะ
สำหรับคนที่เป็นธาตุร้อนนะครับสำหรับวันนี้ก็คง
อืม
มีเพียงเท่านี้ครับ
สำหรับใครที่ธาตุร้อนนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกรับประทานสมุนไพรต่างๆเหล่านี้เนี่ยในการดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แต่ก็ต้องคำนึงถึงโรคประจำตัวที่เรามีด้วยแล้วก็รับประทานให้อยู่ในขณะที่พอดีนั่นเองนะคะ
อ่าครับ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องกล่าวขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ
ยินดีครับ
แล้วพบกันใหม่กับรายการเคล็ดไม่ลับขับสุขภาพนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ